มันเว้นมันกำอีหยังเที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้าเขาถามมาเยอะมากเลยว่าท่อนนี้แปลเป็นภาษากลางว่าอะไร
จักแม่นเวรแม่นกรรมอีหยังวะติ
จักมันเว้นมันกำอีหยัง
ถ้าแปลเป็นไทยก็ไม่รู้ว่าเวรว่ากรรมอะไร
เที่ยวหลังมาทางเอิกซ้ายอยู่บ่เศร้า
ทำไมแวะเวียนมาทำร้ายหัวใจข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ของข้างซ้ายของเราบ่อยเหลือเกิน
อยากบอกไทยกับตุกเล่าเนาะสู้
ครับ
ไม่รู้เวรกรรมอะไรทำไมแบบโอ้เที่ยวหลังไหลมาแบบมาตำอกข้างซ้ายของเรา
ใช่ ถูก ใช่ครับอันนี้คือคำแปล
อยู่ เหลือเกินเธอรู้ยังไงเวอร์ชั่นล่าสุดต้นฉบับมีนตาอินทิราออกมาติด20ในมาแรงแล้วนะรู้ยังเนี่ย
ใช่ เวอร์ชันต้นฉบับอะไรเพลงอะไร
ต้นฉบับมีนตาอินทิราเจ็บสัมฟ้า
อ๋อมีตานี่คือต้นฉบับ
ต้นฉบับออกมาวันนี้
นี่ แล้วเน็คนฤพลคือ
cover ไง
แต่ cover ออกก่อน
cover คนแรก cover คนแรกไง
อ๋อครับครับ
เธอได้สิทธิ์นะบอกไว้ก่อนเลยนะเธอได้สิทธิ์นะเนี่ย
โอเค คือถ้าเราไม่ใช่แฟนเธอเราก็ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> เขินเลยเขินเออติดเท่าไหร่นะ
20ในมาแรงครับ
20 แล้วเดี๋ยวถ้าติด 15เดี๋ยวเรามีรางวัลให้นะเอาไหม
ครับ 10
เออถ้าติด10ในมาแรงนี่เรามีรางวัลให้เธอเธอเอาไหม
เอา10เอา10 อะไรเอ้า ได้หมดก็ต้องเอาดิครับ
เดี๋ยว เราจะหอมแก้มเธอ กลางสามแยกปากรามอินทราซอย5แล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok นะใช่รางวัล
รางวัลเหรอ ใคร
เราคิดขึ้นเองเอาเลยครับทำต่อเลยครับ
ใครจะได้ใครจะเสียกันนะ
เธอ
แปลกๆอยู่นะ ทำเล็บ
อย่างอีก อย่างนี้
ต่อสู้ไง
ต่อสู้อะไรมันพอแล้วยายพอแล้วแต่คลิป
มาดิสู้เปล่าสู้เปล่าล่ะคลิปเนี้ยสู้เปล่า เอ้
พอแล้วเบิ้ม
ไม่
อยากสู้ แล้วเนี่ยเธอมาเมื่อกี้เราเห็นหมดแล้วถ้าว่างั้นอะ
นี่เรา ปึ๊บ
เมื่อกี้เธอจะมายังไงเมื่อกี้ที่ซ้อมกันเธอจะมายังไง
ปึ๊บ
อ่ะเดี๋ยวเราวางเลยอ่ะ
ปึ๊บเลย
ปึ๊บถ้าอ่ะเธอแตะมาเนี่ยอ่ะเราเห็นแล้วพอเราหลบปุ๊บแล้วหลังแหวนแล้วนะคราวเนี้ย
ปึ๊บ อ้าว
มือเราไปอย่างนี้ละ มือเราไปอย่างนี้ละ มือเราไปอย่างนี้ละจกตาเราไม่ทำแบบเดิม
เนี่ย ห่างตาเราเห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยเราทำไงไหม ตบ ปั๊บ มือนี้มาเนี่ยมือนี้ว่างปึ๊บ
ปั๊บปั๊บเราเห็นมือเธอมาแล้วปั๊บเราเห็นมือเธอมา
ไปมือนี้ไปเลย เนี่ย มือนี้มาเนี่ยค่อยๆสโลว์
เรา เห็นมือปั๊บแล้ว
แป๊บ ก็ขึ้นแล้ว อย่าจ้า เนี่ย สู้ทุกคน
บ่ชนะซ้ำบ่
พัฒนาอีกแล้ว
กันเสียดีเลย
โอ้ย
พัฒนาอีกแล้ว
กันเสียดี
แพ้อีกล่ะ
นั่นน่ะเราเห็นหมดแล้วถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บเราเห็นแล้วมันเตะคืออย่างนี้เลยมันเตะ เก่งหลาย
ยอมเอา ว้าไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเคเราป้องกันตัวไง
ไม่ได้ทำเลย
ป้องกันตัว
ร้อนเหรอลูก
เธอชนะ
ไป เราป้องกันตัวแล้ว มือตีโต้ครับ เยี่ยมเลยเนี่ย
ชอบเราให้มันชนะ กูเมื่อย